ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม น้องครับ แป้งเด็กน่ารักสีชมพู2กระปุกครับ
หนูเท่าไหร่เนี่ย
พี่หลุย
อ้าว
สวัสดีพี่
จิ๊บ หวัดดีหวัดดี
โอ้โหไม่ได้เจอกันตั้งนานแต่งตัวดีขึ้นเยอะเลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่ใส่รองเท้าอะครับ
อ๋อพี่ไปปลูกป่าชายเลนมา
อ๋อ
มหาลัยเขาจัดว่ะ
ฮะแก่ขนาดนี้ยังเรียนมหาลัยอีกเหรอครับ
มหาลัยลูก
อ๋อ
พี่เป็นภารโรงอยู่นั่น
ไม่บอกแต่แรก
แหมคนเรามันต้องทำความดีเว้ย
พูดถึงทำความดีผมเนี่ยเมื่อเช้าทำความดีมาหมาดๆเลยครับ
เอ็งทำอะไร
เก็บกระเป๋าเงินได้
เฮ้ยเอ็งทำไงอ่ะ
เปิดดูข้างในเฮ้ยมีเงิน 20,000 บาทครับ
โอ้โห
โอ้โหแต่เจ้าของเนี่ยเขาเดินตามมาเจอครับเชื่อไหมครับเจ้าของเนี่ยเป็นเด็กอายุ 6-7 ขวบเอง
เด็กอายุ 6-7 ขวบนี่
ใช่
โอ้ยสงสัยพ่อแม่เขารวยว่ะ
โอ้โหแต่เด็กมีน้ำใจมากเลยพี่หลุยให้เงินผมมา
ทำไมอ่ะ
4,000 บาท
แบ่งกันบ้างดิ
เอ้ยแบ่งได้ยังไงผมไม่ได้รับมา
อ้าวทำไมอ่ะเอ็งบ้าหรือเปล่าเงินตั้ง 4,000 ทำไมไม่เอามาวะ
ก็รับมาไม่รู้จะใช้ประเทศไหนอะเด้ในแบงก์อะมีทั้งรูปโปเกมอนมีทั้งรูปซูเปอร์แมนเต็มไปหมดเลยครับ
อ๋อโปเกมอนเนี่ยคงเป็นประธานาธิบดีและซุปเปอร์แมนเนี่ยคงจะเป็นการ์ดให้เขาแน่ๆเลยโอ้โห
พี่หลุยรั่วปะเนี่ย
คนดีจะแต่งตัวงี้เหรอ
พี่รั่วขนาดนี้มาผมพาไปเติมลม
เอาเหรอ